สวัสดีครับ ผมนาย napat banjongkit รหัสประจำตัวนักศึกษา 5310063085 ครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานแฮนด์จักรยานนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ จะเลือกที่ Front Plane นะครับ นี่ครับ แล้วก็ 3D Sketch นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะใช้ลายนะครับ สเก็ตตามแบบที่กำหนดในหนังสือนะครับ นี่ครับแล้วผมก็กำหนดขนาดนะครับ ครับอันนี้ผมก็กำหนดมุมนะครับ ครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาสเก็ตต่อนะครับ โดยที่นี่ครับกดแท็บครับ จะเปลี่ยนระนาบที่เราสเก็ตนะครับ นะครับไปที่ลายครับ นี่ครับแล้วก็จะใช้ center line นะครับในระนาบ ZX นะครับ ผมก็กำหนดขนาดนะครับ นี่ครับแล้วผมก็กำหนดนี่ครับความยาวครับ ก็ เดี๋ยวภาพสเก็ตเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็ใช้เครื่องมือนะครับจะสร้างเป็นเพนนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็เลือกจุดอ้างอิงคือจุดปลายครับ จุดต่อไปก็คือ ผมก็เลือกที่เส้นสเก็ตนะครับแล้วก็เป็น coincidence นะครับ แล้วผมกดโอเคก็จะได้ระนาบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ แล้วผมก็ทำการสเก็ตภาพเป็นเพนหนึ่งนะครับ นี่ครับใช้วงกลมครับ circle นะครับ ต่อไปผมก็นี่ครับ ผมก็วาดวงกลมที่จุดปลายนะครับที่ รัศมีที่25เส้นผ่านศูนย์กลางครับ25นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง sweep นะครับ โอเคแล้วก็เลือกนี่ครับ โปรไฟล์นะครับ นี่ครับผมสเก็ตวงกลมแล้วก็ปาดนี่ ก็จะเป็น นี่ครับเส้นที่เราสเก็ตนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแล้วผมก็เลือก Thin Feature ครับปรับความหนาเป็น1มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับผมก็จะได้ชิ้นงานมาเรียบร้อยแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือนะครับ นี่ครับ Mirror นะครับ นี่ครับ แล้วผมเลือกระนาบที่สะท้อนให้เป็น Right Plane นะครับ แล้วก็ Feature นะครับก็จะเป็นชิ้นงานนะครับ นี่ครับที่เราเลือก นี่ครับกดโอเคก็จะได้ชิ้นงานมาเรียบร้อยแล้วครับ ครับวันนี้ผมก็จบการทำชิ้นงานในเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ